ก่อนชมอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
มานี่ออกมานี่ ไปนะช็อตอะ
ในนามคณะสงฆ์จังหวัดสมุทรสงคราม ในนามของประธานสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดก็ แสดงความเสียใจกับคุณลุงด้วยที่ ไฟไหม้และต้องสูญเสีย ถือว่า เป็น เคสที่ น้อยน้อยนักจะเจอส่วนมากก็ ไฟไหม้ก็เอาตัวรอดแต่นี่ทราบว่าคุณยาย โดน คานทับ ก็ เคยแก่เจ็บตายเป็นธรรมดานะโยม เราแนวหลังก็มามาช่วยนี่ มีทั้งพระสงฆ์มีทั้ง อวท การศึกษา ท้องถิ่นมาช่วยกัน แล้วก็ครูบาอาจารย์ ก็มาช่วยถือว่าเบื้องต้น ถ้าทาง นี้เดือดร้อนก็ มีอะไรก็แจ้งพี่ทนายไปได้ <coughs> ช่วยต่อ นักข่าวก็มาเนี่ย เพราะนั้นก็ คิดว่า มันก็ต้องปลูกกันนะ ไม่ปลูกจะอยู่ที่ไหนเนี่ย อ่านี่ก็ ก็ฝากหน่วยงานทั้งหลายทั้งราชการบวรบ้านวัดราชการชุมชน เราก็ มาช่วยกัน มากบ้างน้อยบ้างตามกำลังศรัทธา หลวงพ่อมานำร่องแล้ว นำมาสามพันลูกวัดช่วยอีกหนึ่งพันเป็นสี่พันบาทพร้อมทั้งข้าวสาร นั้นก็ นโยมสู้ๆต่อไป อย่าไปท้อถอยชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูเป็นยากำลังมารไม่มีบารมีไม่เกิด นั่นก็เอาใจช่วยเอาใจช่วยเจริญพร
ต้องขอขอบคุณทุกๆคน ที่มา ให้ความร่วมมือมาให้ความช่วยเหลือ